เช่นเดียวกับที่จังหวัดลพบุรีนะคะ ก็ได้มีการจัดพิธีรับมอบไฟพระฤกษ์และได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพื่ออัญเชิญไปใช้ในการประกอบกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีค่ะ พระราชสิริวชิระเวทีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีฝ่ายธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดพระนางจามเทวีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีรับมอบไฟพระฤกษ์ที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่ออัญเชิญไปในการประกอบกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้แก่เจ้าอาวาสวัดที่จัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีค่ะโดยมีพระราชาคณะพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จาก 11 วัดได้แก่วัดพระนางจามเทวีวัดสิริจันทรนิมิตวรวิหารวัดกลางวัดรัมพารามวัดสามัคคีพัฒนารามวัดคีรีธรรมารามวัดพุพเนียงวัดท่ามะนาววัดป่าเทพเนรมิตวัดเนคขมมะวิสุทธิ์และวัดหนองบุนะคะพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีที่พระอุโบสถวัดสิริจันทรนิมิตตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองลพบุรีค่ะ